สภาพปัญหาของสื่อสังคมออนไลน์ในปัจจุบันด้านความโลภประกอบด้วยอาชญากรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่นการหลอกให้โอนเงินในการลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูง การหลอกลวงขายสินค้าเพื่อทำให้หลงเชื่อจากการโฆษณาขายสินค้าทางสังคมออนไลน์ การแอบอ้างตัวตนของผู้อื่น เช่นการสวมรอยใช้ เฟซบุ๊ก ของคนอื่น โพสต์ข้อความหยาบคายให้ร้ายบุคคลอื่น โพสต์รูปหรือคลิปวิดีโอลามกอนาจารที่สร้างความเสียหายในรูปแบบต่างๆ ปัญหาการถูกละเมิดลิขสิทธิ์ ขโมยผลงาน หรือถูกแอบอ้าง สภาพปัญหาของสื่อสังคมออนไลน์ในปัจจุบันด้านความโกรธ ประกอบด้วยคำพูดแบบ hate speech เช่นสถานการณ์ทางการเมืองที่มีลักษณะพูดจาต่อว่านินทาแล้วก็ตามมาด้วยการบูลลี่ ปัญหาเรื่องการแบล็กเมลโดยผู้ไม่หวังดีมีเจตนากลั่นแกล้งทำให้เสียหาย การทะเลาะวิวาทได้ง่ายขึ้น สังคมเมืองยุคปัจจุบันใครไม่พอใจกัน ก็จะโพสต์ระบาย โพสต์ด้วยคำที่ไม่ดี ทำให้คนเราสามารถเกิดภาวะทางอารมณ์ที่รุนแรงได้ และนำไปสู่ความเกลียดชัง การแบ่งข้าง จนนำไปสู่การทะเลาะกันแบบไม่จบสิ้น การละเมิดสิทธิส่วนบุคคล การบูลลี่ หรือการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ เป็นการกระทำรูปแบบหนึ่ง ที่เป็นการละเมิดสิทธิต่างๆ จนทำให้ผู้อื่นหวาดกลัว ตกใจ รู้สึกแย่ ไร้ค่า และกลายเป็นตัวตลกของสังคม สภาพปัญหาของสื่อสังคมออนไลน์ในปัจจุบันด้านความหลงประกอบด้วย การถูกชี้นำ ซึ่งเป็นข้อมูลข่าวสารที่เกิดจากการสร้างการปั่น สร้างกระแสที่ไม่ใช่เรื่องแท้อย่างเดียว แต่มีเรื่องเท็จปนด้วย การเกิดความรู้สึกไม่เท่าเทียม เกิดความรู้สึกด้อยและเป็นทุกข์ การเสพข่าวลวง เฟคนิว เป็นการกระทำที่พบเห็นบ่อยครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นการกระทำเพื่อผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง ปัญหาคุกคามทางเพศ การหลอกลวงให้ถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอโป๊ การหลอกลวงในเชิงชู้สาว ล่วงละเมิดทางเพศ มีทัศนคติมองโลกเชิงลบ เป็นการเสพสื่อสังคมออนไลน์ที่เป็นข่าวร้ายข่าวด้านลบมากจนเกินไป เกิดความเสียหายต่อวัฒนธรรมในสังคม วัฒนธรรมชุมชน เกิดความผิดปกติ บิดเบี้ยว เปลี่ยนแปลงไป ขาดความอ่อนน้อม ขาดการเคารพผู้ใหญ่ การวางตัววางกิริยาไม่เหมาะสม ปัญหาการลอกเลียนแบบพฤติกรรมที่ผิด ทำให้เยาวชนเอาเป็นแบบอย่างด้วยวุฒิภาวะที่น้อย และขาดผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด ปัญหาข้อมูลมากเกินไป ทุกวันนี้คนผลิตข้อมูลข่าวสารมีทั้งเท็จบ้างจริงบ้าง มีประโยชน์บ้าง ไม่มีประโยชน์บ้าง แต่ว่าสิ่งที่คนขาดนั่นก็คือ คือขาดชั้นกรองที่ดี ปัญหาปฏิสัมพันธ์ต่อสังคมไม่ดี การใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่มากเกินไปจนละเลยชีวิตจริง จะทำให้ชีวิตที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีปัญหาได้ การหมกมุ่นมากเกินไปทำให้สุขภาพกายและสุขภาพจิตเสียหาย ปัญหาการปกครองของสังคมทำได้ยากขึ้น ทุกคนสามารถเรียกร้องในทุกๆเรื่องผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ได้ ซึ่งการเรียกร้องหลายสิ่งเกิดจากการขาดซึ่งวุฒิภาวะ ความรู้และประสบการณ์ จนทำให้เกิดเป็นปัญหาทางด้านการเมืองการปกครองได้ แนวทางการรู้เท่าทันสื่อสังคมออนไลน์ของคนวัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานครเชิงพุทธบูรณาการด้วยหลัก Sky S Effective Social Media Literacy Model เป็นองค์ความรู้ที่มีประโยชน์มีคุณค่าที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง S คือสติสัมปชัญญะ ควรมีลักษณะดังนี้ หยุดคิดก่อนคลิก ก่อนกดต้องมีสติก่อนว่าถ้าเราโพสต์อย่างนี้แล้วจะเป็นอย่างไรควบคุมสติอารมณ์ให้มีความใจเย็น อย่ารีบร้อน มีจิตใต้สำนึกรู้จักผิดชอบชั่วดี ตอบโต้อย่างมีสติ ไม่พาดพิงคนอื่น ไม่โลภ ไม่อยากได้ของคนอื่น สอง เค คือกาลามสูตร ควรมีลักษณะดังนี้ ไม่เชื่อง่าย อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าให้เร็ว ถ้ารู้ทันจะไม่ถูกหลอก สาม วาย คือโยนิโสมนสิการ ควรมีลักษณะดังนี้เนื้อหาเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ แชร์ไปแล้วจะเกิดประโยชน์หรือไม่ เนื้อหาเป็นเรื่องจริง เป็นข้อมูลจริง ไม่ใช่เรื่องเท็จ ควบคุมแยกแยะอารมณ์ออกจากความเป็นจริง คัดกรองไต่ตองข้อมูล พิจารณาตระหนักให้มาก คิดวิเคราะห์ แยกแยะ ตีความ ประเมินคุณค่า ว่าอะไรคือคุณค่าแท้ อะไรคือคุณค่าเทียม ใช้ปัญญาในการพิจารณาให้มาก ต้องตรวจสอบข้อมูลดูว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ เลือกรับสื่อสังคมออนไลน์ที่สร้างสรรค์ ไม่รับสื่อที่มีการให้ร้ายยุยงปลุกปั่นใส่ร้ายป้ายสี สี่ เอส คือสัพปุริสธรรม ควรมีลักษณะดังนี้ เนื้อหาเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ แชร์ไปแล้วจะเกิดประโยชน์หรือไม่ เนื้อหาเป็นเรื่องจริง เป็นข้อมูลจริง ไม่สร้างความเข้าใจที่บิดเบือนไป ไม่ส่งข้อมูลต่อไปยังผู้อื่นหากเป็นข้อมูลเท็จ เนื้อหาดีเหมาะสมถูกเวลาถูกกาลเทศะ สารนั้นดีมีประโยชน์เหมาะสมกับคนรับหรือไม่ บริหารการใช้งานให้เหมาะสม ต้องรู้จักความพอดีในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ รู้เท่าทันเทคโนโลยี เราต้องรู้ให้เท่าทันว่าสิ่งเหล่านี้เขาตัดต่อขึ้นมา เพื่อหวังผลทางการเมืองหรือการโฆษณาขายสินค้า ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการใช้ Sky S Model หนึ่ง รู้เท่าทันสื่อสังคมออนไลน์ สอง อยู่เหนือสื่อสังคมออนไลน์ สาม ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์อย่างเบิกบาน มีความสุข ปลอดภัย ไร้กังวล